สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวศรีกุลกันทาใจ นักนิติวิทยาศาสตร์ชำนาญการ ในนามของกลุ่มตรวจพิสูจน์ทางเคมี กองตรวจพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ กระทรวงยุติธรรม วันนี้ดิฉันขออนุญาตนำทุกท่านเข้าเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการ กลุ่มตรวจพิสูจน์ทางเคมีค่ะ ซึ่งห้องปฏิบัติการของเราจะมีระบบสแกนลายนิ้วมือควบคุมการเข้าออกของเจ้าหน้าที่ที่ได้รับอนุญาตเท่านั้น เพื่อการรักษาความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการค่ะ เชิญค่ะ ห้องปฏิบัติการกลุ่มตรวจพิสูจน์ทางเคมี มีระบบการควบคุมคุณภาพ และการจัดการความปลอดภัยของห้องปฏิบัติการ โดยบริเวณภายในห้องปฏิบัติการนั้น จะมีอุปกรณ์ถังดับเพลิง ทั้งแบบที่เป็นสีเขียวและสีแดง เพื่อป้องกัน อุบัติเหตุจากการเกิดเพลิงไหม้นะคะ และนอกจากนี้ยังมีตู้เก็บอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นถุงมือกันกรด กระดาษดูดซับสารเคมี หรือรองเท้ายาง ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้จะใช้สำหรับการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุสารเคมีรั่วไหล และนอกจากนี้เรายังมีอุปกรณ์ชุดปฐมพยาบาลเบื้องต้น ซึ่งจะใช้ในกรณีที่เจ้าหน้าที่ได้รับอุบัติเหตุเกิดการบาดเจ็บในขณะปฏิบัติงานด้วยค่ะ ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเข้าสู่ห้องปฏิบัติการ Wet Lab หรือ Dirty Zone เพื่อทำการเตรียมตัวอย่าง ต้องทำการสวมชุดอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลหรือ PPE ทุกครั้ง เช่น เสื้อกาว ถุงมือยาง หน้ากากอนามัย หมวกคลุมผม แว่นตานิรภัย และรองเท้า เพื่อเป็นการป้องกันการสัมผัสกับเชื้อโรค อีกทั้งยังช่วยป้องกันการปนเปื้อน และลดโอกาสการติดเชื้อ ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ถูกจัดเก็บไว้บริเวณด้านหน้าของห้องปฏิบัติการค่ะ ภายในห้องปฏิบัติการตรวจพิสูจน์ทางเคมีของเรานั้น ก็จะมีระบบจัดการเก็บสารเคมี เช่น สารเคมีชนิดไวไฟ เราก็จะจัดเก็บไว้ในตู้เก็บสารเคมี ไวไฟเท่านั้นค่ะ ส่วนสารเคมีประเภทกัดกร่อนก็จะแยกเก็บไว้ในตู้เก็บกดเป็นต้นค่ะ และนอกจากนี้ภายในห้องปฏิบัติการยังมีระบบการจัดการของเสีย โดยสารเคมีที่เหลือจากการใช้งานจะถูกแยกเก็บไว้ในบริเวณเก็บเวส โดยมีถาดรองและป้องกันการรั่วไหลของสารเคมี และรอดำเนินการกำจัดต่อไป ในส่วนของการจัดเก็บสต็อกสารเคมีที่ยังไม่ได้เปิดใช้งาน ทางห้องปฏิบัติการมีห้องจัดเก็บสารเคมี โดยบริเวณหน้าห้องจะมีเอกสารข้อมูลความปลอดภัยเกี่ยวกับสารเคมีทุกชนิดที่ทำการจัดเก็บ และมีข้อมูลรายละเอียดสัญลักษณ์แสดงความอันตรายของสารเคมี เพื่อให้เจ้าหน้าที่ได้ตระหนักรู้ถึงอันตรายและการป้องกันความปลอดภัยเบื้องต้นจากสารเคมีต่างๆด้วย ห้องนี้คือห้องจัดเก็บแก๊สที่มีการใช้งานและไม่ได้เปิดใช้งาน โดยบริเวณจัดเก็บถังแก๊สจะต้องมีโซ่คล้องตัวถังไว้ เพื่อไม่ให้ถังแก๊สล้ม โดยภายในห้องนี้จะมีตัวตรวจวัดการรั่วไหลของแก๊สด้วย นอกจากนี้หากต้องการเคลื่อนย้ายถังแก๊ส จะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยคือรถเข็นสำหรับเคลื่อนย้าย เพื่อให้มีความปลอดภัยในการเคลื่อนย้ายค่ะ สุดท้ายนี้ห้องปฏิบัติการตรวจพิสูจน์ทางเคมี สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ มีเป้าหมายเพื่อยกระดับความปลอดภัยให้เป็นไปตามมาตรฐาน โดยการใช้โปรแกรม s p r e l Checklist และทางห้องปฏิบัติการได้วางแผนดำเนินการยกระดับความปลอดภัยในอนาคตให้มีความเหมาะสม ชัดเจน และเข้าถึงได้ง่ายเพื่อการสร้างความมั่นใจในด้านความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ห้องปฏิบัติการค่ะ และสำหรับในวันนี้ดิฉันหวังว่าทุกท่านจะได้รู้จักห้องปฏิบัติการกลุ่มตรวจพิสูจน์ทางเคมี สถาบันนิติวิทยาศาสตร์มากยิ่งขึ้นนะคะ ขอบคุณค่ะ